แอดมินพลดอนนะครับมาสอนแก้เฟซถูกระงับถาวรนะครับหรือว่าโดนระงับ30 วันโดนระงับจาก IG อื่น หรือโดนระงับเรื่องเพศนะครับผมเคยแชร์วิธีนี้นะครับผ่าน Facebook ของผมแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นต้องย้ำก่อนนะครับเป็นเพียงแนวทางเบื้องต้นเท่านั้นนะครับไม่ใช่วิธีการแก้แบบขั้นลึกนะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมแอดมินพลดอนนะครับจากร้านพลดอนรับแก้เฟซนะครับเป็นแอดมินกลุ่มแก้เฟซนะครับผมกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของเรานะครับมีสมาชิกถึง 24,000 คนเลย รวมถึงนะครับกลุ่มของเราจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างแรกนะครับ เริ่มจากวิธีการแก้เลยนะครับ กดมาที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับผมรอสักพักนะครับก็จะขึ้นหน้าช่วยเหลือมานะครับให้กด3ขีดก้างปลามุมขวาบนสุดนะครับหน้านี้นะครับเลือกรายละเอียดเข้าสู่ระบบนะครับในการกู้คืนนะครับถัดมาตรงนี้นะครับกดการกู้คืนบัญชีครับก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับสีฟ้าขึ้นเยอะเลย ให้เราเลือกตรงนี้นะครับบัญชีของฉันถูกระงับหรือถูกปิดใช้งาน กดเข้าไปได้เลยนะครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับพิมพ์สอบถามใต้โพสต์นี้ได้เลยเลื่อนลงมานะครับกดว่าไม่ใช่ครับ ตรงนี้นะครับวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ผลนะครับผมกดเข้าไปเลยแล้วก็กดเลือกนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับให้ใส่ข้อมูลตรงกับเฟซที่ถูกปิดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับใส่ข้อมูลเฟซที่ถูกปิดนะครับหน้านี้นะครับคำภาษาอังกฤษผมจะวางให้อยู่ใต้เมนต์นะครับให้วางไปเลยนะครับบรรทัดแรกนะครับใส่ชื่อเฟซของเราเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับให้ใส่ลิงก์เฟซของเราลงไปนะครับผมแล้วก็ล่างสุดเป็นอีเมลแล้วก็ล่างสุดๆนะครับเป็นเบอร์มือถือของเราข้อมูลตรงนี้นะครับให้ใส่เป็นข้อมูลที่เชื่อมต่อกับเฟซจริงๆเท่านั้นนะครับห้ามใส่ผิดพลาดนะครับหลังจากนั้นนะครับกดส่งได้เลยนะครับรอเขาตรวจสอบนะครับผมบางคนนะครับโชคดีใช้วิธีนี้แก้ก็ได้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับไม่ได้ทุกเฟซนะครับบางเฟซก็ต้องส่งแก้กับร้านจริงๆที่ว่าผมสามารถแชร์วิธีนี้ให้ได้เพราะว่ามันคือวิธีเบื้องต้นนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทั้งหมดนี้จากร้านพลาดอนรับแก้เฟซนะครับ